วัสดียามเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ หลายๆคนชอบถามนะครับว่าเราเลี้ยงหมาเล็กเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ยังยังยังให้อุ้มอยู่นะครับประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยพออายุ สี่ห้า เดือน หก เดือนเนี่ยครับเริ่มมีอาการไม่พอใจงี่เง่าเหมือนดุก็สู้นะครับคราวนี้เราต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเราใช้วิธีตีตลอดเวลานะครับต่อให้เป็นสุนัขเล็กเนี่ยเขาก็จะต่อต้านเราครับด้วยการขู่ก่อน แล้วก็เหมือนเห่าเถียงเหมือนสู้เถียงครับอันนั้นคือเรื่องป้องกันตัวตามธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขารู้สึกเจ็บเขารู้สึกไม่โอเคและความรู้สึกเขาเนี่ยรู้สึกว่าเราอะครับคือคนที่สามารถต่อต้านได้ลูกฝูงได้เนี่ยยังให้ตายยังไงครับเขาก็ยังมีเห่าเป็นเรื่องปกตินะครับคราวนี้ครับเวลาที่ผมสอนนะครับวิธีของผมณปัจจุบันนะผมจะเน้นย้ำการเดิน leader walk หลายๆคนบอกว่าไปทำตามมาแล้วเห็นไม่แบบไม่ได้ผลเลยต้องถามว่าหนึ่งอุปกรณ์คุณใช้อุปกรณ์อะไรสายรัดอกหรือเปล่าปลอกคอหรือสายคล้องคอแบบของผมอย่างที่สองคุณเดินกับเขาคุณเดินยังไงนะครับคำว่าเดินยังไงคือไม่ใช่ว่าเดินก็คือเดินได้หลายๆบ้านนะเวลาที่ผมถามนะบอกเดินแต่เดินได้เดินยังไงเดินนำเดินตามน้องหมาครับปล่อยน้องหมาเดินไปทั่วเลยอ่ะเราคุยกันเรื่องจิตวิทยาสุนัขนิดนึงนะ สุนัขเป็นสัตว์ฝูงอย่าเอาไปเทียบกับหมาป่านะหมาป่าจ่าฝูงนะอยู่หลังท้ายเพื่อคุ้มครองฝูงทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลาหมาป่าเนี่ยเวลามีฝูงเนี่ยฝูงเยอะมากเป็นร้อยๆตัวเลยหมาป่าจะอยู่หลังท้ายแต่สุนัข จ่าฝูงจะอยู่ด้านหน้าแต่คราวนี้อย่างที่บอกครับเราไม่ต้องการเอาตัวเรากลายเป็นหมาแต่เราอยากให้น้องหมาเนี่ยครับเชื่อใจเราที่เราเป็นคนคราวนี้สิ่งที่เราทำครับคือการจัดระเบียบความคิดเขาครับก็คือเราต้องให้เขาเดินซ้ายมือไม่ล้ำหน้าไปด้วยกัน คำว่าไปด้วยกันเนี่ยครับมันจะทำให้น้องหมาเนี่ยครับเขารู้ดิวตี้หน้าที่ของความคิดระบบนะครับ คราวนี้สิ่งต่อมาครับ หลายๆคนใจร้อนใช้ถือขนมเอาอย่างนี้ คราวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีสองสองช่องที่ผมเคยบอกไปนะช่อง skill กับช่อง behave เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกน้องหมาด้วยขนมอย่างนี้เดินอย่างนี้แสดงว่าเราอยากได้ skill เดินข้างขาเดินชิดข้างลำตัวนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราเวลาเราเลี้ยงมาตามบ้านปกติที่เราไม่ได้สอนชุดหุ่นเราไม่ได้เป็นครูฝึกที่เอาไว้โชว์หรือเอาไว้ใช้งานจริงๆครับ การที่เราเดิน leader walk โดยไม่ใช้ขนมแบบใจเย็นๆเป็นการทำให้น้องหมายอมรับคนผมใช้คำว่ายอมรับคนนะไม่ใช่ยอมรับเรานะยอมรับคนถามว่าทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าอย่าลืมนะครับถ้าใครเคยติดตาม เพจของผมหรือช่องของผมเนี่ยตอนเนี้ยปัจจุบันผมมีน้องไนท์ก็คือลูกสาวลูกสาวผมอายุสามเดือนไอ้สาม สามขวบกว่า สามขวบกว่าเนี่ยกำลังซนเลย บอกให้ทำอะไรยังยากเลยครับ บอกให้พูดว่าไม่พูดอะไรเงี้ยน้องน้องลูกสาวผมเนี่ยทำไม่ได้คราวนี้ถามว่าแล้วทำไมทั้งคลิปทั้งรูปเนี่ยทำไมน้องหมาของบ้านผมเนี่ยไม่เคยรังแกเจ้าไนท์เลย เพราะผมใช้วิธีเดิน leader walk ครับเพื่อกำหนดจังหวะกำหนดทิศทาง แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงคือการเรียกชื่อก่อนโดนตัวครับคราวนี้น้องหมาจะมี duty ที่จำครับว่าแล้วฉันจะโดนตัวน้องไนท์ได้ยังไงฉันจะอ้อนน้องไนท์ได้ยังไงคราวนี้ครับเป็นหน้าที่ของไนท์ครับ ไนท์อยากเล่นกับใครไนท์เรียกชื่อน้องหมาจะรู้เลยครับว่าอ๋อมีการอนุญาตให้เล่นให้โดนตัวแล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องไนท์ไม่เคยโดนงับโดน snap โดนชวนดึงเสื้อในการเล่นเลยนะครับเคยเคยดูคลิปสั้นๆนะครับผมก็สอนเจ้าของเดิน leader walk กับน้องออนเซ็นซึ่งผมเป็นคนเดิน leader walk นำทางไว้ให้แล้วเจ้าของมาเรียนรู้มาใช้คำสั่งทุกอาทิตย์เพื่อให้น้องหมาครับเกิดการจดจำครับว่าเจ้าของก็แข็งแรงแล้วก็ทำได้เหมือนอย่างที่ผมทำได้ครับน้องหมาก็จะไม่กล้าเห่ามั่ว เรียก หรืออะไรก็ตามครับที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นจ่าฝูงที่สามารถบังคับลูกฝูงได้ว่าอย่างเงี้ยบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนโตเนี่ยอ่ะต้องบอกก่อนเนาะน้องออนเซ็นเนี่ยขวบหนึ่งนะ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าพอโตมาเนี่ยอุ้มอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้หอม ไม่ได้ จับตัวจับหู ยีฟันกัดเห็นไหมไม่มี ถามว่าทำไมไม่มีเพราะผมใช้ระบบสอนให้เขาคิดครับให้เขารู้ว่าเขาคือลูกฝูงไม่ใช่การข่มขู่ถ้าการข่มขู่เนี่ยน้องหมาจะแค่กลัวคนหนึ่งต่อหนึ่ง น้องถ้าสมมติผมข่มขู่นะน้องออนเซ็นก็จะกลัวแค่ผมคราวนี้เขาก็จะไม่กลัวเจ้าของแล้วสิ่งที่หนักขึ้นที่ผมเจอหลายๆตัวนะเขาจะยิ่งไม่ยอมเจ้าของเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาแพ้มาคนหนึ่งแล้วเขาไม่อยากแพ้เพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้คือปัญหาละเนี่ยผมให้ดูนะน้องออนเซ็น เห็นไหมผมแทบจะกอดหมาได้ทุกตัวเลย เห็นไหมผมหอมหมาได้ทุกตัวเลย งั้นวันนี้ผมไปแค่นี้ครับ เนาะ บ๊ายบาย